เดินมาให้รางวัลเองเลยขอบคุณค่ะ
ว่าสงสารแม่เลียบ ต้องขาดนี่พอทาง เงาะนี่ก็นั่ง ดอกนาแม่เลียบเอยน้ำตาไหล เงาะต้องขาดเอ่ยสามีคราวนี้เงาะจะอยู่กับใคร เงาะต้องนั่งน้ำตาไหล ไม่ให้ตาหาวเอ่ยตะเลอ
ชาติชัย
แม่นักแม่หน่วงให้ลูกห่วงแม่นาพ่อสูญชีวิตสิ้นชีวาลูกนั่นดูแม่เนอนั่นดูแม่เนอให้มาดูแม่นาเองอย่าให้แม่หน่วง แม่เหนียว นอแม่เหนียวหนังสือเวทยังดูวัด ลมพัดยังดูวีพ่อศูนย์ชีวินสิ้นชีวี แม่คิววงให้ดูไว้ สงสารแม่เรียบมาได้คนดีคราวนี้เงาะจะอยู่ ก็คนใด ให้ลูกหลานมันเลี้ยงดูเหลือแม่อยู่คนหนึ่ง เดียว ขาดพอแล้วคราวนี้ก็เหลือลมโพไซโพไซใหญ่อีกกิ่งหนึ่งคือแม่เรียบให้ลูกตั้งหกคนแล้วหลานมันมาดูแลแม่เด้อ
ให้น้ำกันเลี้ยว ดอกนากันแล บดบุญคุณพ่อแม่ดอกนางามเออ อย่าลืมกันเลย ท่านเลี้ยงดูชูชะโลรักลูกน้อจนเหลือเฉลย แม่ไทยจะแกล้งประแจงประจบจะนำกันลบนอกันลูกเงือบ อะไรแต่เท่าประคุณแม่มันเละทำเรื่องด่าพ่อแม่ของเราตอนเท่าชราเป็นลูกที่ดีกว่าเลี้ยงดู ดีกว่าเลี้ยงดูท่านอุ้มชูเลี้ยงได้อยู่เหมือนตัดไม้ ลำเลียงดุง อะไรจะเข้าพ่อแม่รักเรา ไม่ปล่อยลูกเหงา ว่าเววังเวงจงมันดูแล พ่อแม่ของเองให้สมดังที่หวังโอเนิบ กับพ่อแม่ของเราควรเอาใจใส่ลูกอย่าทำใจ บูมบามร้อนพ่อแม่คืออรหันต์ ในบ้านของเรา ควรจะบำเมือ รุง
แม่เรียบเปรียบเหมือนอรหันในบ้านของเราดอกนาลูกเอ๋ยจงมั่นบำรุง ถึงพอทั้งจะจากไปลูกทั้งหลายต้องหมายมุ่งก็แม่เราต้องเลี้ยงบำรุงอย่าให้บำรัดบำลิน
ยาจะที่ใจ
กินปรากฏก่อกลางก่อรางก่อกายไม่ใหญ่เลียบนี่เลี้ยงง่ายเขาก็กล้วยเงาะก็กิน กล้วยเงาะก็กินน่าสงสารแม่เรียบคืนเนื้อไม่ให้เอ่ยก็คืน ก็ออกเกอ เองต้องคิดให้ดูดา ต้องขาดบิดา ไม่ดูดีพ่อศูนย์ชีวินสิ้นชีวีแม่เรียบคนเดียวให้เลี้ยงดูดา ป้าลอยนอนป้าลอยนั่ง จะขอสั่ง ป้าลอยหน้า กับแม่เรียบนี่เลี้ยงดีๆเนอคุณป้าลอย เนอ ขายงัวได้ก็ซื้อหมากมาให้แม่บังเนอป้าลอยเอ้ย
ว่าทำเสือดอกเนื้อทำสะอาดเมื่อตอนที่เรามีโอกาสเนบ ดอกนาปลอยเออ ก็รีบทำสาบ พวกเขาแม่น้ำลำมูลแม่เท่ากับคุณบิดามารดา อย่าลืมขนบธรรมเนียมไปทำเสื่อมนอทำสาม มาตัดไม่ไม่ได้ถากได้ทักได้ทวงจะรอถึงวันที่ท่านล่วงจะเสียใจที่ไม่ได้ทำใจที่ไม่ได้ทำเกลืองามได้ทักพูดกันให้ได้ละเกิด ได้เอทาน เมื่อน้ำในตุ่มตกตากไม่ตกวักตกตอนใครบำรุงบิดามารดอนก็มีแต่โชคไม่ตกต่ำเมิบเป็นลูกที่ดีมีเงินมีทองมีเขามีโคงอับไปยืนนำพ่อแม่ของเรา แม่เศร้ามโน อายุก็ยืน นาน